สวัสดีครับ คราวนี้ก็จะเป็น Blender Tips นะครับเอ่อ Blender Tips ในวิดีโอนี้จะมาเอ่อไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของการ Paint ไม่ออกนะครับ ในเรื่องของ Weight Paint นะฮะ Weight Paint คือพอดีเออผมลืมเรื่องนี้ไปเลยใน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 คนที่ทำ Weight Paint Weight Paint เนี่ยหลายคนมักจะเจอปัญหาแบบโอ้ยเต็มไปหมดเลย เพราะว่าในขั้นตอน rigging เราต้องเจอการสร้าง relation มากมายนะครับ ทีนี้เนี่ยนะฮะเราก็เจอปัญหาหนึ่งนะครับ ที่เป็นปัญหาเอ่ออาจจะมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่คิดไม่ถึงหรือไม่รู้ว่าจะต้องไปปรับที่ตรงไหนดีไม่ดีอาจจะต้อง weight ใหม่ หรือ automatic weight ใหม่ ด้วยความเข้าใจผิดอ่ะทีนี้ยังไงมันคืออะไรนะครับ ก็คือปัญหานี้คือการการ paint ไม่ได้อย่างนี้เนี่ยผมไม่สามารถ paint ได้ไปจนถึงไปถึงที่อื่นได้เลย เพราะอะไรทำไมยังไงนะฮะปัญหานี้จริงๆแล้วมันถูกซ่อนเอาไว้ในเอ่อ vertex data นะครับ ตรงนี้ในหน้าต่างนี้นะครับ มันเกิดมาจากว่านะครับ ต้องอธิบายต้นขั้วของเอ่อ vertex paint ก่อนนะครับ ก็คือ ผมจะเข้าไปที่ edit mode นะเนี่ย vertex paint เนี่ยนะครับ มันจะ paint ได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในกรอบของเอ่อ vertex group ที่มันถูก select ไม่ว่า vertex group เอ่อไม่ว่าจุดนั้นเป็นสีน้ำเงิน ถ้า vertex group ครอบคลุมไปถึงจุดไหน มันก็คือส่วนนั้นสามารถ paint ได้ ถ้าตรงไหนไม่มีอยู่ใน vertex group ส่วนนั้นก็จะไม่สามารถที่จะ paint ได้แม้แต่กรณีเดียว แม้แต่ว่าจะทำยังไงก็ตามไม่สามารถ paint ได้บังคับให้มัน paint ก็ paint ไม่ได้ เพราะว่า vertex group ไม่ครอบคลุม vertex group เนี่ยอยู่ตรงไหนเราก็สามารถที่จะลอง select ดูได้ นี่ เห็นไหมครับ มัน select แค่ตรงนี้เองนะครับ อ่า ปัญหานี้จริงๆแล้วเป็นปัญหาที่แก้ง่ายแต่ถ้าไม่รู้คือไปไม่เป็นนะครับ วิธีแก้ก็คือเราก็แค่ทำการเอ่อ select group ตรงนี้นะครับ แล้วค่อย assign มัน คือ vertex group อะนะครับ เราสามารถ select ไปจนถึงไหนก็ได้ อันนี้คือผมจะ paint ข้อมือแต่ข้อมือมันได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ มาจาก automatic weight มันไม่ไม่ไม่เอ่อ envelope มันไม่ไม่วิ่งไปหาจนครอบเอ่อรอบของข้อมือนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าใครมีปัญหานี้หรือเปล่า แต่ปัญหานี้จะเป็นปัญหาที่นานๆทีนะฮะจะเจอนะครับ พอเจอแล้วไปไม่เป็นเลยก็มีนะครับ ซึ่งบางทีพอเราทำงานเสร็จปั๊บเราก็จะไม่ไม่ไม่จำมันแล้ว เราจะไม่รู้แล้วว่าปัญหานี้เคยมีอยู่ ผมก็เคยเป็นนะครับ บางที เอ๊ะ อะไรวะ เมื่อก่อนแก้ได้ตอนนี้ลืมแล้วมันคืออะไรยังไงนะครับอ่ะทีนี้พอเรา select vertex group ตรงนี้ได้ครอบคลุม ผมต้องเผื่อ หรือไม่เผื่อไม่แล้วแต่นะจริงๆผมเผื่อ ผมจะเผื่อไว้ตรงนี้ไหมจริงๆอ่ะผมจะทาแค่ข้อมือ ทีนี้เราก็ select ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนวิธีการ select คือเราต้องรู้ก่อนว่าเอ่อ vertex group ตรงนี้นะครับ จะมีกระดูกชิ้นไหนเป็นเจ้าของของผมก็เป็น forearm twist คือตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็ทำการ assign เข้าไปเห็นไหมฮะอ่าวิธีการ select เนี่ยนะครับ เราเข้าไปที่ weight paint จากนั้นเราก็ไป select กระดูกชิ้นใดชิ้นหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วทีนี้ในตัวเอ่อ vertex group list ตรงนี้มันก็จะทำการไป book ไว้ที่แถบตรงนี้แถบสีเทาจะไป book ไว้ที่ที่เรา select กระดูกนั่นแหละ ชื่อชื่อกระดูกเดียวกันนะครับ ทีนี้ก็กดแท็บเข้า edit mode มันก็จะยังคงอยู่ที่ list ตัวนี้ ทีนี้เราก็เลือก select vertex แล้วก็เอ่อ select vertex เสร็จก็กดเอ่อ assign เข้าไปในที่ vertex group ชื่อนั้นๆ ได้เลย เสร็จแล้วเมื่อเรา assign เสร็จปั๊บ มันจะเกิดอะไร มันจะเกิดค่าของ vertex group เนี่ยเป็นเป็นหนึ่งก็คือเป็นสีแดงนั่นเองนะครับ เมื่อเป็นสีแดงเมื่อเป็นสีแดงปั๊บเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดเอ่อ volume ของเอฟเฟกของกระดูกกับพื้นผิวของวัตถุเนี่ยมากเกินไปเราก็ paint กลับนะครับ paint กลับ หรือเราใช้ตัวช่วยเป็น tool function ต่างๆ ก็ได้ ของผมมักจะชอบใช้ level นะครับ แล้วผมก็ลดทอนมันอย่างนี้ ดูว่าตรงไหนมันตามลำดับ มันมันไม่ตามลำดับ หรือมันจะตามวะเราสามารถเช็คได้นะ มันไม่ตาม ไม่เป็นไร อ่า นี้นะครับ ทีนี้สมมุติถ้าเกิดเลเวลมันเป็นศูนย์หมดละอย่างเงี้ย เออ แล้วเราเราเราว่าอาจจะกลับมาทาไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ตราบ ตราบใดที่ vertex group ตรงนี้นะครับ ยังครอบคลุมทั้งหมดอย่างนี้อยู่นะครับ มันครอบคลุมเป็นเจ้าของก็จริง แต่ว่าค่าของ weight paint เป็นศูนย์ก็คือเป็นสีน้ำเงิน ก็ไม่กระดูกไม่สามารถที่จะเอฟเฟกต่อพื้นผิวได้นั่นเองนะครับ แต่เราจะต้องเอ่อ select vertex group ให้ได้ครอบคลุมไว้ก่อน อันนี้ผมก็เรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยถูกนะฮะ ก็ฟังสัก สองสาม ทีให้ให้แล้วก็ get ประเด็นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้ อ่า ทีนี้เราก็เห็นไหมครับ ต่อให้เป็นศูนย์ แต่ว่า vertex group มันยัง select มัน select vertex group จำนวนอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เราก็ทำการ paint เข้ากับแขนได้ เห็นไหมครับ อ่า อย่างนี้ เมื่อกี้เนี่ย ผมไม่สามารถ paint ได้รอบวงของข้อแขนได้เลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะ undo ไปก่อน ไปจนถึงตอนที่ยังไม่ได้แก้ปัญหา เนี่ย เนี่ยทีนี้ผมกลับมา vertex paint เนี่ย พอผมไป paint ปั๊บ เห็นไหมฮะ ผม paint ได้แค่นี้ ไม่สามารถ paint ไปได้เหนือ นอกเหนือจากนี้ได้เลย มัน paint ได้แค่จุดที่ vertex group มัน มัน select ให้อยู่เท่านั้นเองนะครับ เห็นไหม ไม่สามารถ paint ให้ตายก็ paint ไม่ได้นะ วิธีแก้นะครับ พูดซ้ำนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมรู้สึกจะเรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยดีนะฮะ ก็ไปที่ edit mode นะครับ ก่อน ก่อนที่จะไป edit mode เราต้อง select วัตถุกระดูกที่เป็นต้นปัญหาด้วยนะฮะ เอาไว้ด้วย จากนั้นกดแท็บเข้า edit mode นะครับ ก็มันก็จะอยู่ใน list ตรงนี้มันจะไปหาเป็นแท็บของกระดูกชิ้นนั้นเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ select เสร็จแล้วก็ assign เข้าไปให้มันให้ชื่อของ vertex group นี้จำเอาไว้ทั้งหมดนี้เลยที่เรา select ไว้ เสร็จแล้วกลับมา weight paint เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นค่าหนึ่งนะฮะ ทีนี้เราก็ weight กลับนะครับ อันนี้ weight กลับเอ่อ ปัญหาการ ปัญหาต่างๆใน rigging เนี่ย อันนี้คืออยู่ในขั้นตอนของการ rigging นะฮะ เรื่องของ rigging เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาจุกจิกนะครับ คนที่เป็นมือใหม่หรือว่าต่อให้ทำงานมาสักพักแล้วก็บางคนก็จะเกลียด rigging มากนะ เพราะว่าปัญหามันจุกจิกมากนะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะฮะ อย่างนี้ เราก็ลองไป เราก็ลองไปดูซิว่ามีในแขนในมือเนี่ย พอดีผมนั่งทำงานอยู่ เออ เฮ้ย มันมีปัญหานี้อยู่เว้ย งั้นก็ทำทิปส์เลยดีกว่านะฮะ อะไรอย่างนี้ โอเคได้ อันนี้แถมแถมนิดนึงนะ ผมใช้ level ในการขยาย เอ่อ ขอบเขต ด้วยโมดูล level แทน เห็นไหม มัน level ก็จริงๆ มันก็จะ level ได้แค่ เอ่อ ระยะของ เอ่อ ของตรง hand เนี่ยนะครับ ที่เรา select ไว้ใน vertex เอ่อ vertex group นั่นเองนะครับ วิธีอยากจะให้ไปเนี่ย ต่อให้เนี่ยตรงเนี้ย ต่อให้เรา weight ยังไงเนี่ย มันก็ไปไม่ถึงจุด นู้น เห็นไหมฮะ แล้วก็ไปที่เราต้องเลือก เอ่อ กระดูกเจ้าปัญหาก่อน แล้วก็ไปที่ edit mode แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม มันก็เป็นชื่อของมัน จากนั้นเราก็ไป select แล้วก็ assign จากนั้นก็ไปที่ vertex paint กลับมา อย่างนี้เห็นไหมฮะ มันก็จะนั่น โอเค ทีนี้ เราก็เวทได้ตามใจ อย่างนี้ อ่า เห็นไหมครับ โอเค ก็จบไปนะฮะ กับการ เอ่อ อธิบายเรื่องของการแก้ปัญหา Vertex Paint ไม่ได้นะครับ Paint Weight ไม่ได้ ไม่ออก มันเป็นยังไงกันแน่นะครับ Paint ยังไงก็ Paint ไม่ติดนะครับ โอเค ก็จบไปก็ เอ่อ ติดตามชม Blender Tips นะครับ ในอันต่อไปว่าผมจะนำปัญหาอะไรมาสู่ น้องๆให้ฟังกันบ้างนะครับ สวัสดีครับผม